ที่น่าจะต้องไปอีกประตูเนาะไม่ทัน
ขวาล่าง
คิดเรื่องตามพี่อยู่บ้านเล็ก
อันนี้ไปหาพี่
แล้วเจอสเต็ปหายตัวไปเลยอะคิดเรื่องหาพี่ไม่เจอ
เดี๋ยวผมฉายไฟให้ว่าอยู่ไหน
พี่หายตัว ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่อง หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมากนะครับ ขอบคุณครับ มาแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่ในด่านที่อยู่อาศัยของครอบครัว
Something's off.
ปีเตอร์รู้จัก จี ทู ดีวะปะ
ไม่รู้จัก
มีจับเครื่องตาบอดพี่
คืออะไร
น้องนนท์รู้จัก จี ทู ดีวะปะ
ไม่ไม่รู้จักพี่คืออะไรอะ
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็เลยมาถาม พี่งง เฮ้ย
ตีดากอนหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่เขาเรียกกันจี
ลินพี่ลิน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 
ทู เลนเหรอโอเคชิวไปเลยปีเตอร์จับเครื่องเหรอ
กี่แก้วกี่แก้วกี่แก้ว
ลินกี่แก้ว
กี่แก้ว
โอ้ โห มุกปีเตอร์ไม่ผ่านอ่ะปีเตอร์
<laughs>
<laughs>
ลินกี่แก้ว
ผมพี่โยนทิ้งเลยเหรอ
โอ้มันไม่ผ่านอ่ะน้องชงมาอย่างนี้
พี่ปีเตอร์เขาอาจจะคิดนานก็ได้นะ
เล่นยังไงดี โอ้โห
พี่ไปโยนทิ้งได้ไง
ปีเตอร์เคยฟังถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลยอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
พี่ลอง search คำว่า จี ทู ดูว่าแล้วมันขึ้นเพลงเนี่ยพี่ก็เลยงงว่ามันมันเกี่ยวอะไรกันวะ
<laughs>
ใช่ลอง search ว่า จี ทู ดูว่ามันก็จะขึ้นว่า ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลยอย่างเงี้ย พี่ก็งง
พี่มีตี ตีลมแล้วเครื่องระเบิดนะพี่
ตีลมเครื่องระเบิดโอเคได้เลยครับพี่กำลังนั่งลม
พี่ชัวร์เสาขาวพี่
โอเคโอเค
เอาข่าวแล้วเครื่องไป
สาวขาว
ลมแล้วนะถ้าเปิร์
ชิวนานแบบนี้ไม่น่าพลาดน้อง อ่าปั่นต่อ ระเบิดเครื่องผมครับเสร็จแล้วเราก็ปั่นต่อ
เดี๋ยวผมช่วยเองเดี๋ยวผมช่วยเองไม่ไม่ต้องกลัวพี่
ได้เลยพี่ไม่กลัวแล้วพี่ปั่นอย่างเดียว
อยู่กับอยู่กับผมบ้านใหญ่อยู่กับผมบ้านใหญ่
พี่หาย หูฟังแบตหมด แป๊บนึงนะ โทษทีโทษทีหูฟังหูฟังพี่แบตหมดน้อง
ไม่ใช่แล้ว
พี่มาแล้วพี่มาละ กลับมาแล้วครับ
อ๋อนึกว่าเต้น
ไม่ใช่หูฟังแบตหมดน้องพี่ไม่เคยเต้นหรอก พี่คือแบบตั้งใจเล่นเวลาเล่นเราก็แบบตั้งใจเต็มร้อย โอเคน้องเสร็จวิกหนึ่งเฮ้ย ลินตีลม ไปแล้วไปแล้ว
เป็นชุดนักเรียนด้วย
เขาอาจจะตีเช็คหรือเปล่าพี่
อืมไม่รู้ว่าแต่ตามน้องนนไปละเจอกันน้อง พี่ปายแล้วครับ
ใช่เหรอ
ฮอฟู
มิซูเอะรู้ก่อนก็ได้ครับรู้ก่อนก็ได้ มาละมาละผมละเดี๋ยวผมไม่ได้ให้
เฟดไปซ้ายบ้านใหญ่
อุ้ยโอ้โหแม่นด้วยนั่นแหละ
ลมเครื่องระเบิด
อืมอันนี้ซ้ำไหม
อืม อืม อาจจะ
อาจจะ
เจอคนเจ็บก่อนก็เลยไม่
อ๋อก็เลยเอาก่อน
ใช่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 เขาไม่เอาคนไม่เจ็บพี่
โอเคเข้าใจได้
เกิดไปกลางแมป
ระวังนะพูดไม่พอโดนนะ
อยู่อยู่
ไหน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 พี่ขอฮิวด้วยคนเดียวน้องพี่อยากพี่อยากฮิวอ่ะ
มามาซ้ำมาซ้ำ
อ้าวปีเตอร์พูดคำว่าซ้ำได้ไงน้องไม่มีนะเกมนี้ไม่มีคนซ้ำนะ
มุดเดินจูบกันลีแล้วตอนเนี้ย
พี่เตอร์ตาม ตามปีเตอร์ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหามิจิวเอะก่อน
เฮ้ย
มิจิวเอะน่าจะอยู่แถวนี้น้องมา
เสียงหูฟังอยู่ซ้ายแต่ทำไมมันมาอยู่ขวา
เดี๋ยวพี่ฮิวไหม ต้องใส่หูฟังกลับด้านป่ะน้อง
แต่ถูก
ใส่ถูกมันจะกลับด้านได้ยังไง แปลกๆแล้วใส่หูฟังกลับด้านแล้วบอกว่า
ก็ใส่
สั่งจริงพี่ตองหรือเปล่า
ก็ใส่เฮดโฟนนี่
ต้องสั่งหูฟังจากพี่นะน้องหูฟังที่อื่นไม่ดีนะครับ
ผมปั่นบ้านฟ้าพี่
อยากลง อยากลงไวหรืออยากลงช้าน้อง
แล้วแต่พี่
มีแทงหลังไหม
มี
มาแล้วพี่ไปดึงเดี๋ยว อุ้ยทางตัน ไปเลยน้องอ่าพี่เอาให้
มันก็เทรดอะดีไง
ไม่เป็นไรพี่มี perk สุดยอด perk ไปเลยน้อง พี่มีสุดยอด perk ไม่ต้องห่วง วิ่งมาหาพี่ก็ได้พี่รับไปหนึ่งที
อ๋ออะไรของเขานะ
เดี๋ยวพี่รับไปหนึ่งที ต่อกันนะ
อ๋อ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะเหลือแค่เพียงแต่ฉัน
ตามพี่ตามพี่ตาม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่น้อง น่าจะล้มว่ะ
ล้มไหนล้มไหน
อุ้ยคิลเลอร์ตีพลาด ชิลโอเค โดนแล้วคมคม คมอืมเกือบบอดเกือบบอด
ไม่ได้มันหันหลังอะดิ
เกือบบอดนิดเดียว แขวน
สาวเดิมด้วย
พี่สาวขาวพี่ สาม perk แล้วพี่
มันมา
มี perk เสาขาวล็อกเครื่อง จับเครื่องหมดกำลังอีก perk หนึ่งน่าจะเป็น
ตีเครื่องไอตีคนใกล้เครื่องแล้วเครื่องระเบิดนะพี่
อ้าวหรือว่าไม่มีล็อกเครื่อง เฮ้ย ปีเตอร์ยังไล่ปะ
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
โอเค เสียงหัวใจดังแบบนี้เราก็หวาดระแวงไง ไม่รู้ killer จะกลับมาหาหรือเปล่า
เกือบ
เฮ้ยพอก่อนโอเคพี่ขอคิวตัวเอง โอเคขอบคุณครับ ไปแล้ว อุ้ยแล้วเขาเหมือนจะ มิเจมาแล้วพี่บล็อกให้น้อง ทันหรือเปล่าเนาะ
เราช่วยกันบล็อกได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่บล็อกคนเดียวน้องไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ผมใกล้ปั่นละ
วนเลยวนเลยเดี๋ยวพี่บล็อกล้ม
ที่ไหนกันเอ่ยผมติดตาบอดอ่ะ
อยู่เครื่องกลางแบบ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ต้องล้มไม้ปะ
ไม่เดี๋ยวพี่ลุกเองได้อยู่ โอเค ได้อยู่ พี่บอกให้
พี่เป็นคนตายยากแม่น
พี่ก็กดตายยากโคมระดับพี่ตอง ไม่มีพลาดนะน้อง แล้วพี่ไปแล้วเจอกัน
พี่จะล้มยัง
ไม่ไม่พี่ไอ้หักมุมมาแล้วน้องไปเลย
อ๋อโอเคพี่โอเคโอเค
combo แบบว่า อันนี้ combo ทีเด็ดนะพี่ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะ
อุ้ย
ทำคลิปยังพี่
ทำแล้วเรียบร้อยพี่พี่รอลงแล้ว
โอเคพี่โอเค
อันนี้คือ combo ทีเด็ดเลย ลุกเอง
แต่คลิปล่าสุดสั้นเกินนะ
บุฟเฟ่โอ้โหก็พี่เล่นโหดอะน้องก็สั้นเป็นปกติ
ไม่จุ ไม่จุใจเลยอ่ะ
นี่ไงก็ดู stream แบบยาวๆแทนแล้วมาแล้วพับหายเจ็บเลย นะ combo ผม
พี่ผมได้ไหมพี่
ได้เลยน้อง ร้องเพลง จี ทู ดีวะก่อน
มัน ผมร้องไม่เป็นพี่
แล้วมัน
มัน
เพลง
จะร้องว่า
คือ
อะไรผมไม่รู้
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเนี่ย ร้องให้น้อง
อ๋อ
ไม่เคยฟังเหรอน้อง
ไม่ไม่เคยพี่ไม่เคยผมเป็นอัลฟาพี่
มาเบลอยู่ข้างนอกครับอยู่ใต้เท้าฉัน คิดว่าอยู่ใครอ่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
เดี๋ยวพี่จะบอกให้น้องมา จริงปะเนี่ยพีเตอร์หล่ออ่ะ เฮ้ย คิดว่าอยู่มิจูเอะมิจูเอะอยู่ไหนอ่ะพี่กำลังมา พี่มาแล้วครับพี่มาช่วยแล้วน้อง
เฟดเฟดเฟด
โอเค เฮ้ยน้อง ระวัง เฮ้ย พี่บล็อกเลยแต่วันนี้อุดรอยรั่ว นึกว่ากองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
พี่เชียร์แมนยูเหรอ
ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พี่บล็อกอืมรับให้รับให้ไม่ต้องห่วง บล็อกแล้วบล็อกอีก คือเรื่องตามนะครับระวังนะ ไปวนออกมาได้เดี๋ยวพี่บล็อกให้อีก พี่ไล่บอกพี่ไล่บอกพังเลยวันนี้ killer ไม่ได้ใครทั้งนั้นอ่ะอุ้ยอันนี้คือเซต perk กัน killer ซ้ำเพื่อนที่ดีที่สุด
ครับ
อันดับที่หนึ่ง วนมาเลยน้องวนมาเลย
ฮะ
ที่อุด อ๋อ killer เดินผ่าน killer อยู่พี่บ้านเลยครับผม ตายอยู่ได้ทั้งวัน ทั้งวันยังไหว แล้วพี่ปายแล้วครับเจอกัน พี่บอกให้อีกหนึ่งที
ได้ช็อตแล้ว
ไม่ไม่ได้ละพี่ลมอ่ะ <laughs> พี่จีกให้พี่จีกให้พี่ไปลงไกลๆเออนี่คิดแล้วติดประมาทนะติดประมาทโดนนะ โอเคพี่เอาให้นี่คือแบบว่า killer ไม่ได้ซ้ำไงเจอเซตนี้ เรียบร้อยปวดหัวเลย ปวดหัวเลยเจอผมแบบไล่บล็อกพัง
ต้องโดนสาวขาวไปยัง
เดินไปแล้วน้องเดินไปแล้วหนึ่งรอบแขวน เฮ้ยอีกสองเครื่องชิวแล้วแบบไม่มีใครโดนซ้ำตรงนั้นถ้าพี่อยู่ เอาวะเซต perk นี่มันของดีของเท่
มาบ้านใหญ่ปะ
อ่าไล่น้องนนท์ไปแล้วเอาเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่ระวัง
มามาบ้านใหญ่
เหมือนจะกันพี่ตอนหรือเปล่าแบบหมายถึงว่า
เขาก็โมโหพี่ลุกไม่เลิกไง
มาโซนบ้านใหญ่
ลุกไปได้กี่รอบตอนนี้
โซนโซนซ้ายบ้านใหญ่ มาหาผมมาดิ
โอเคพี่ไปแล้วไปเจอกันบ้านเลยนะ
เฟดไปแล้วเฟดไปแล้วเฟดไปแล้ว
ไปแล้วเจอกันแยกย้ายก่อนน้อง พี่ว่าคิวเลอร์น่าจะเฝ้าเครื่องแหละเครื่องน้องนนท์ปั่นทิ้งไว้คือเยอะมากเดี๋ยวพี่ขอ regroup กันแถวแถวบ้านเล็กกันนะ
เดี๋ยวผมล้มแทนได้พี่ผมเล่นล้มแทนได้
พี่กำลัง
ผมมี perk นี่อยู่
regroup กันอยู่ จะขอเลิกกัน
ประตูอยู่ไหนมั่งเนี่ย
ทำได้ไหม
พี่เริ่มมาซ้ายบ้านใหญ่
โอเค หายเจ็บปุ๊บฮิวต่อ
อยู่อยู่อยู่กับผมแม็กพี่ตรงข้างๆบ้านใหญ่ครับ
เวลาเราฮิวเสร็จปุ๊บ perk ความเชื่อมั่นของเราก็จะกลับมา active อีกหนึ่งรอบครับผม แล้วเราก็จะใช้
โทษโทษโทษพี่โทษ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 ผมต้องมา
combo ได้อีกหนึ่งรอบโอ้
เอาเลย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 
บอกเลยว่า ของโคตรดี บล็อกตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ที่ไหนครับพี่มาแล้วเดี๋ยวพี่ไปปั่นเครื่องซ้ำให้ก็ได้ ไปไปซ้ำเครื่องดีกว่าเรา นี่เลยเครื่องนี้น้องนนท์ปั่นทิ้งเอาไว้ได้เยอะมากแล้วผมวิ่งมาซ้ำแบบโคตรไว
เฮ้ย
พี่กำลังซ้ำอยู่น้องเราเปิดเลยก็ได้ประตูอยู่ไหนประตูน่าจะอยู่บ้านเล็กหมดเลยปะ
ใช่น่าจะอยู่กลางแบบไม่ก็บ้านเล็ก
อาจจะมีโนวันนะเตรียมตัว
เพราะหลังหลังบ้านใหญ่ไม่มีเลย
โนวัน ปิงปอง
ใช่
โอเคประตูอยู่ฝั่งบ้านเล็กหมดเลยน้องไปละเจอกัน
ซ้ายกลาง
เปิดประตูก่อน
ขวาล่าง
ไปเปิดประตูดีกว่าโอเคไม่มีโนวัน
พี่เปิดก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่นี่ผมเล่นฮุกให้พี่ไม่เป็นไร
ได้เลยน้อง เฮ้ยมีดิ้นฮุกเหรอ
ใช่ใช่พี่
อ้าวเปิดที่ดีที่สุด
ไหนไม่เห็นมีใครเปิดเลย
พี่กำลังวิ่งอยู่น้องมันไกล เปิด
โอเคอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผม
ใช่
ผมกำลังเล่น
พีเตอร์พีเตอร์อยู่ไหนอะ
อยู่กับคุณนนท์เนี่ย
รอบล็อกเหรอ เฮ้ยคิวเล่มาประตูปะเนี่ยมาประตูพี่
ใช่ ไปได้ทัน
พี่น่าจะต้องไปอีกประตูอะเนาะไม่ทัน
ขวาล่างเหรอ
คิวเล่ตามพี่อยู่บ้านเล็ก
มีอะไรหักมุม
แล้วเจอ step หายตัวไปเลยอะคิวเล่หาพี่ไม่เจอ
ฮะ
เดี๋ยวผมฉายไฟให้ว่าอยู่ไหน
พี่หายตัว
จะฉายไฟบอก killer ให้เดี๋ยวฉายไฟบอก killer
พี่หายตัวไปแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ killer
ไปพี่
ฮะ
พี่เอาคลิปนี้ลงได้นะ
ลินก็แล้วเฟยอยู่ที่หาย
แล้วมันใช้ได้เรื่อยๆเหรอพี่หักมุมอ่ะ
มันก็ใช้ได้สองทีต่อเกมไง
โอ้โห
คิลเลอร์หาไม่เจอ
เรียบร้อย หาไม่เจอจริง
แล้วลุกขึ้นมาปุ๊บหายเจ็บไปแล้วน้องเจอกันออกเลยออกเลยโอ้ย
อ้าว
perk นี้โคตรดี combo perk ที่ดีที่สุด เอาวะเล่นมันจริงว่ะเทสนี้ ของดีจัด เราบล็อกพีเตอร์ไหมเอาห้าสิบทูน้องช่วยกันบล็อก
ใครโอนอ่ะพี่
ผมไม่เก้าเก้าด้วยนึกว่าเก้าเก้าแล้วเนี่ยประตู
<laughs> เอาแล้วเจอกัน จี จี ครับผม ไปอ่ะอันนี้คือวิธีการเล่นเซต perk ลุกเองที่แบบว่ามีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็คือเราวิ่งไปแบบไล่บล็อกไม่ให้เพื่อนล้ม เพราะว่าถ้า killer จะซ้ำเพื่อนเราก็ไล่บล็อกล้มเราก็ลุกเองได้อีกโอ้ของโคตรดีใครอยากลองเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นดูกันได้ครับผมไป ลุยต่อ